มาถึงก็อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านกันนะครับ วันนี้มาพบกับเทคนิคคิดเลขเร็ว by ครูดิวคนบ้านเอง เป็นการคูณทศนิยมที่เลขหน้าจุดเป็นศูนย์นั่นเอง ทำยังไงไปดูกัน ไปดูข้อแรก 0.3 คูณกับ 0.2 ให้มองแค่ตัวเลขก็พอ เลขตรงนี้เลข 3 กับเลข 2 เอา 3 คูณกับ 2 3 คูณกับ 2 ได้ 6 เติมเลข 6 ไว้รอ ทีนี้ไปดูจำนวนตำแหน่งมัน จำนวนตำแหน่ง 1 ตำแหน่งคูณกับ 1 ตำแหน่งบวกกัน เอาตำแหน่งบวกกันได้ 2 ตำแหน่ง ทีนี้ทำยังไงให้ได้ 2 ตำแหน่ง 6 ได้แล้ว 1 ตำแหน่ง เติม 0 เพื่อให้เป็น 2 ตำแหน่ง เติมจุดนี่ ดังนั้นข้อนี้จึงตอบ 0.06 ไปดูข้อที่ 2 ข้อที่ 2 0.45 คูณกับ 0.02 มองเป็น 45 คูณกับ 2 45 คูณกับ 2 ได้ 90 90 เติม 9 0 ทีนี้ก็มาดู 2 ตำแหน่งคูณกับ 2 ตำแหน่ง เอาตำแหน่งบวกกัน 2 บวก 2 เป็น 4 ดังนั้นคำตอบเราจะได้ 4 ตำแหน่ง นับมา 1 2 3 4 เติมจุดเพื่อให้ได้ 4 ตำแหน่ง แล้วก็เติม 0 ข้างหน้า ข้อนี้ตอบ 0.009 หรือ 0.0090 นั่นแหละนะครับ ต่อไปข้อที่ 3 0.7 คูณ 0.8 คูณ 0.1 เอามองตรงนี้ มองเป็นเลข 7 คูณเลข 8 คูณเลข 1 7 คูณ 8 56 56 คูณ 1 เป็น 56 เขียน 56 ไว้รอ ทีนี้มาดูจำนวนตำแหน่ง 1 ตำแหน่งคูณ 1 ตำแหน่งคูณ 1 ตำแหน่ง บวกกันเป็น 3 ตำแหน่ง ตอนนี้เราได้ 2 ตำแหน่งแล้ว นับ 1 2 เติม 0 เพื่อให้เป็น 3 ตำแหน่ง แล้วเติมจุด แล้วก็เติม 0 ข้อนี้จึงตอบ 0.056 ข้อที่ 4 มองตรงนี้ มองเลข 2 เลข 5 เลข 25 2 คูณ 5 เป็น 10 10 คูณ 25 เป็น 250 เขียน 250 ไว้รอ 250 250 ที่นี่มาดูว่ากี่ตำแหน่ง 1 ตำแหน่งบวก 2 ตำแหน่งบวก 2 ตำแหน่ง รวมกันเป็น 5 ตำแหน่ง เราได้มาแล้ว 3 ตำแหน่ง เติม 0 4 ตำแหน่ง 5 ตำแหน่ง ใส่จุด เติม 0 ดังนั้น ข้อนี้ตอบ 0.0025 นะครับ ส่วนข้อ 5 จะได้คำตอบเท่ากับเท่าไรนั้น ฝากนักเรียนไปคิดหาคำตอบ แล้วก็มาคอมเมนต์คำตอบไว้ใต้คลิปครูดิว ไว้เจอกันใหม่เทคนิคหน้า วันนี้ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีจ้า